ใส่ detail ลงไปเลย เพราะว่าเราเป็น the first อะคือยังไม่มีใครรู้ว่า
อืมฮึ
รายละเอียดของเราเป็นอย่างไร
อืม
ทีนี้พอตัวบล็อกเสร็จปุ๊บอะมันก็เหมือนกับเราจะพูดแค่อย่างเงี้ย
อืมฮึ
ด้านเนื้อหา
สุดท้ายเป็น number one เลย
ถ้าเรามี
อืม
content ด้วยอะเราก็ให้ใส่ลงไปเลยว่าด้านเนื้อหาเป็น
อืม
อาจารย์เป็นคน number one เลย
อะไรอะ
เราทำงาน
ขอบคุณที่อาจารย์อยู่รอนะคะ
ประเพณี ประเพณีแซนโฟนตาสำหรับเด็กนักเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ทำงานเป็นต้องเป็นเลิศ เอาฟังเอาสไตล์นี้แหละ
เป็นประเพณีแซนโฟนตาสำหรับเด็กนักเรียนชั้นป .5 อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืม
ในหลักสูตรท้องถิ่นสมมุติเนาะ content มันก็จะน่าจะประมาณอย่างนี้ใช่ไหมคะ ประชากร อาจารย์จะแบบแบ่งเป็นระยะหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เราดีไซน์การเขียนกับการตัวเนี้ยไว้ยังไง
ให้มันมากกว่านี้หน่อยนึง
ใช่ให้ลง detail เลยเพราะว่าแบบ มันยังไงอะคือเผื่อเขาเงยหน้าขึ้นเขาก็จะได้เช็คเพราะว่าเวลาที่สอบโครงร่างเขาอาจจะให้เราขออนุญาตดูด้านเนื้อหาหน่อยค่ะว่าดูถึงไหนด้านประชากรมีกี่ระยะนะคะแต่ละระยะใช้กลุ่มประชากรเดียวกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มีรายละเอียดในเฟรมอะ
อืม อาจจะเป็นลักษณะเราพูดตัวนี้ท่านคณะกรรมการก็ดูตัวนี้ไปด้วยอันนี้ก็ดูตัวนี้ไปจากนั้นเอาตัวนี้เป็น
คือในขณะที่นำเสนอท่านก็คงไม่ดูหรอกแต่ว่าในขณะที่ทัก
ตัวหนึ่งอย่างนี้
ท่านทักเราอะถามเราในช่วงที่สอบถามความเข้าใจอะค่ะคืออย่างน้อยเรามีรายละเอียดพวกอย่างเนี้ยไว้เป็น guideline ให้เรา
อืม อืม อืม
มันจะได้สะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราจะไม่ต้องก้มเงย
เจ๊มาถ่ายข้างหน้าอย่าไปถ่ายตูด
<laughs> เราจะได้ไม่ต้องก้มเงย
<laughs> ให้เห็นตูด
<laughs> เราจะได้ไม่ต้องก้มเงยบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยฮะถ้าพอมีเวลาอาจจะแบ่ง
อืม
ออกเป็น3เฟรมก็ได้ค่ะเพราะว่าระยะส่วนระยะเวลากับพื้นที่มันไม่ค่อยยากเท่าไหร่ใช่ไหมคะก็ระยะเวลาก็1
อ่าฮะ อ๋อมันนิดเดียว
ปีอย่างเงี้ยใช่ไหมคะพื้นที่ก็จังหวัดสุรินทร์อะไรอย่างเงี้ยมัน
อ่า
บรรทัดนิดเดียวแต่ไอ้พวก
แต่ตัวนี้เนาะโอเค
ใช่ฮะ ถ้าเป็นไปได้นะเพื่อ save ตัวเอง <laughs> เดี๋ยวมันจะงงเวลาสอบมันจะหาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อควรจะดูอย่างนี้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 อ่า
อ่าฮะใช่ใช่ใช่ หรือถ้าเกิดจำได้คล่องเราก็สามารถตอบได้เลยอะไรเงี้ย
อือฮึ
อือฮึ
โอเคแล้วก็จะเป็นกรอบแนวคิดทฤษฎีที่เกี่ยวข้อง
เออ อันนี้ถือว่าทำเชยมากเลยนะเนี่ย
อ่า
<laughs> จริงจริงจริง
นอนนะ
จริงจริงเอม อืมเคยเห็นเวลาที่เขาทำแบบเป็นรวงผึ้งไหมหรือทำเป็นแบบ ก้อนที่มัน
ให้เห็นลูกเล่นอย่างนี้เนาะ
เอ อเออต้องเป็นอินโฟกราฟิกนะ ควรอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือว่าเส้นบาง
อืม ให้อยู่เป็นกลุ่มๆได้ไหมทำเป็นกลุ่มได้
ได้ได้ได้
อือฮึ
หรือไม่งั้นเราอาจจะใส่แค่ topic ก็ได้ว่าเป็นแนวคิดเชิงปรัชญาใช่ไหมคะ
อือฮึ
แนวคิด แผนการในการเรียนรู้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ให้มันแบบ
อือฮึ
โดดเด่นกว่านี้
อ่า
อืมโดดเด่นกว่านี้
ไม่ควรวางอย่างนี้
ไม่ควรวางอย่างนี้มันจะหมายถึงว่าเราขี้
ถ้าอย่างนั้นเราก็ทำเป็นกรอบนี้ขึ้นมาก็ได้แล้วลอง
เรา มันจะบอกว่าคือบางคนก็จะตีเคลมว่าเราขี้เกียจ
อ่า
อะไรเงี้ยมันก็คือคัดลอกมาวางแน่ๆอืมอืม
อ่าฮะใช่ใช่ใช่ไม่ได้ตั้งใจอืม
อืม แล้วก็เพิ่มตัวอักษรให้มันมีความเด่นชัด
อือฮึ
อะไรลงไปเลย นะ
เสร็จแล้วก็จะเป็นกรอบแนวคิด
อือฮึ
ง่ายๆมาก็จะเป็นตัวนี้
ก็อาจจะไล่เรียงมาจาก การศึกษา เป็นแต่สั่งแฮะ
เราไปต้องไปก๊อปตัวนั้นมาวางนะอาจารย์
<laughs>
ใช่
เออ
มันก็ไม่รู้กระบวนการว่ามันจะใส่ได้ทั้งหมดไหมแต่ถ้าว่าให้เราทำเป็นกรอบตารางขึ้นมาแล้วก็เอาตัวนี้มาใส่ก็น่าจะได้อยู่มันก็น่าจะสวยอยู่แต่ว่ามันก็ต้องเพิ่ม
ใช่แทรกเองได้ไหมอ่ะแทรกเป็นไหม
ได้ ได้ได้
มันจะเห็นได้ชัดกว่าแล้วก็มันไม่ต้องตกอันนี้มันระยะที่ห้าใช่ไหม
อ่า อ่าใช่ใช่ ถ้าอย่างนั้นให้เราสร้างขึ้นมาเองกับตัวนี้แล้วก็ใส่ลูกศรลงไปนะ
อืมอืมอืมถ้าทันนะถ้าทันจะสวยกว่าแล้วก็ไอ้ตัวนี้มันจบที่
ค่ะ
outcome หรือเปล่าถ้าจบที่
อ่า
outcome ไม่ต้องมีลูกศรเดี๋ยวจะเกิดแต่ว่าในงานน่ะเขียนไว้ที่เป็นประสิทธิภาพประสิทธิผลและผลกระทบนะ
ก็ อืม
อันนี้ก็ต้อง อย่างงี้กรรมการก็จะถามถึงไหนนะคะถึงผลกระทบไหมคะอะไรเงี้ยใช่ไหมเพราะถ้าเกิดลูกศรต่อนี้ถึงผลกระทบแน่นอน
อืม แล้วมันไปไหนต่อคะ
อ่า ค่ะสงสัยไปที่ผลกระทบค่ะอะไรเงี้ยเขาก็จะแอบแซวๆเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
ถ้าเกิดไม่มีก็ตัดออก
โอเคค่ะแล้วก็ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ
อ่าก็ประมาณนั้นใครได้อะไรก็ว่ากันไป
ก็อาจจะทำเป็นกรอบกรอบกรอบก็สวยๆกว่านี้หน่อยนึงแล้วก็จบ
เออ
อันนี้
โอ้ต้องมีวิธีการดำเนินการวิจัย
อือฮึ
เพราะว่าถ้าสมมุติว่าในขอบเขตการวิจัยอาจารย์ไม่ชัดเนี่ยอาจารย์ก็ต้องมาชัดที่วิธีการดำเนินการวิจัยที่มันเริ่มต้นตั้งแต่ประชากรกลุ่มตัวอย่างใช่ไหมคะแต่ละระยะที่อาจารย์แบ่งแล้วก็เครื่องมือ สอบโครงร่างนี้ต้องโชว์ให้เห็นเครื่องมือฮะว่าเราใช้เครื่องมือกี่ตัว
อืม อือฮึ
แล้วหน้าตาแต่ละเครื่องมือเนี่ย มันควรที่จะเป็นประมาณไหนอย่างเช่นอาจารย์ถามสภาพการจัดการประเพณีแซนโพนตาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืมอืม
ข้อคำถามมันควรที่จะถามยังไงว่าเออตอนนี้มีความอนุรักษ์หรือมีการสอดแทรกประเพณีไหมเด็กเรียนรู้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือ item พวกอย่างเงี้ยก็อาจจะต้อง พูดให้ ไม่มีแต่อาจจะต้องให้รู้เพราะว่ามันหมายถึงว่าเรา literature review มาแล้ว
ให้รู้ว่า มันจะไปแบบไหนอืม
เรา literature review มาแล้วแล้วหลังจากนั้นเพราะว่าถ้าเกิดอย่างเช่น อย่างกลุ่มแรกอาจารย์ถามใครคะ ระยะที่หนึ่งอะ
ลืมแล้วค่ะอาจารย์
ศึกษาสภาพเนี่ยศึกษาสภาพถามใครคะ
ศึกษาสภาพ ก็จะเป็นในลักษณะของคนที่อยู่ใน นั่นใช่ไหม
คนหรือชาวบ้านหรือนักเรียนหรืออะไรอย่างเงี้ย
นักเรียน
ถ้านักเรียนก็ต้องถามเกี่ยวกับเนื้อหาเป็นยังไงใช่ไหมเนื้อหาเป็นยังไงแล้วก็
ถ้าเป็นระยะแรกกลุ่มไหนแล้วก็ให้เห็นว่ากลุ่มเนี้ยถามยังไง
อ่าฮะ
ใช่ไหม
คืออย่างนี้อาจารย์
ถ้าเป็นกลุ่มคือว่ามันมีอยู่สี่กลุ่มสี่ระยะเนาะสี่ระยะใช่ไหม
คือสมมุติว่า ใช่เฟสแรกเนี่ยเฟสแรกคือศึกษาสภาพเนี่ยสมมุติว่าถ้าอาจารย์แบ่ง sec เขาออกเป็นอย่างเช่นด้านหลักสูตร
อืม
หลักสูตรที่เป็นหลักสูตรท้องถิ่นเนี่ยมีรายละเอียดเกี่ยวกับแซนโปนตามากน้อยขนาดไหนให้เด็กแสดงความคิดเห็นอย่างเงี้ยค่ะว่าหลักสูตรยากไปไหมหรือมีหรือไม่มีแล้วก็วิธีหัวข้อที่สองเช่นกิจกรรมการดำเนินการสอนอย่างนี้ใช่ไหมคะมีการบูรณาการธรรมเนียมประเพณีของแซนโปนตาเข้ากับการเรียนหรือไม่อย่างเงี้ยเด็กก็จะแสดงความคิดเห็นใช่ไหม
อืม ซึ่งตัวนี้เราสร้างขึ้นมาได้ใช่ไหม
ใช่ใช่หรืออาจจะมีการวัดและประเมินผลทีนี้ถ้าสมมุติว่าเด็กอะ อันนี้พูดถึงผลนะคะ ถ้าเกิดเด็กสมมุติว่าไม่มีการบูรณาการประเพณี หรือฉันไม่ตระหนักรับรู้เกี่ยวกับประเพณี มันออกมาเป็นระยะปานกลาง เราก็จึงดึงเอาระยะปานกลางเนี่ยไปพัฒนารูปแบบ เพื่อที่จะให้เด็กเขามีกิจกรรมการเรียนการสอดแทรกครูสอน
อืม
หรือลงไปใช้ชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ย มันถึงจะส่งต่อไปที่ระยะที่สองได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือบางรายการมันอาจจะต้องให้เห็นโครงลักษณะนี้
ส่งต่อเป็นระยะระยะระยะอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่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  พอระยะที่สองปุ๊บอาจจะไม่มีการวัดผลที่ชัดเจน หรืออาจจะไม่ถูกสอดแทรก
อืม
ทุกๆโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยฮะเราก็จะเกิดขึ้นจากข้อคำถามในระยะที่หนึ่ง
อืม อ่าฮะ
ค่ะ ทีนี้ เราเองอ่ะก็จะต้องไปเพิ่มไปดูรายละเอียดในบทที่สามให้มากขึ้นอาจจะเขียน
ถ้างั้นแปลว่า yasothara จะต้องไปดูระยะที่หนึ่งว่ากลุ่มของคุณคือใครแล้วก็ออกไปตัวหนึ่งว่าถามยังไงได้มาแบบไหน
ใช่ฮะ ใช่ใช่ใช่คืออย่างน้อยอ่ะอย่างน้อยเนี่ยส่วนใหญ่เวลาสอบโครงร่างอ่ะจะต้อง
เพิ่มเติม
ไล่ประชากรและกลุ่มตัวอย่างของตัวเองแต่ละระยะให้ขึ้นใจ สองเครื่องมือ ให้ขึ้นใจ เพราะว่าเครื่องมือจะสัมพันธ์กับประชากรและกลุ่มตัวอย่างสมมุติว่าอย่างเฟสแรกที่อาจารย์ถาม yasothara ใช่ไหมว่าเอ๊ะเก็บกับใครประชากรมันก็จะต้องถูกเขียนว่าเป็นนักเรียนโรงเรียนอะไรสักอย่าง
เมืองสุรินทร์
จำนวน อย่างเงี้ย
ห้าสิบ55คน
อ่า ในกรณีเขาถ้าเกิดสมมุติว่าเลือกอย่างเงี้ยก็บอกทำไมไม่สามารถที่จะถามคนอื่นๆได้ทั่วโรงเรียนล่ะ อะไรอย่างเงี้ยผู้ทรงคุณวุฒิก็อาจจะต้องให้เราปรับว่าเออให้ใช้วิธีการสุ่มตัวอย่างเป็นกรณีให้มันแบบ มีความกว้างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่แบบเวลาที่เราจะไป
อืม
ส่วนใหญ่ในการ purposive เนี่ยเจาะจง44คนที่อาจารย์เขียนไว้เนี่ยมันควรที่จะอยู่ในระยะของการทดลองที่เรามีแผนการในการเรียนรู้แล้วมีกิจกรรมแล้วเราค่อยทดลองกับ44คนแต่ในระยะแรกเนี่ยเราต้องการอยากจะพัฒนา ทุกคนอะไรเงี้ยแล้วทราบถึงสภาพที่มันเกิดขึ้นจริงๆอะไรเงี้ยมันควรที่จะเป็นคนหมู่มาก แล้วก็ควรที่จะเป็นตัวแทนที่ดีของประชากรทั้งหมด
ถ้างั้นเราต้องไปดูที่ระยะของเราว่าเราเขียนมาแบบไหน
อาจารย์ก็เขียนไปตามที่อาจารย์เขียนงานมานั่นแหละแต่ว่ากรรมการเขาอาจจะถามว่า
อืม
ควรที่จะเก็บกับใครอะไรอย่างเงี้ยฮะควรที่จะใช้เครื่องมือ เป็นแบบสอบถามกับ44คนเหรออะไรอย่างเงี้ยก็เราก็ต้อง เตรียมพวกนี้ค่ะ
อืม
เพราะว่าจริงๆถ้าเกิดดูตามเนี้ยก็จะมองดูว่าเอ้ย เขาอาจจะวิพากษ์ว่าค่อนข้างเล็ก
อืม
งานค่อนข้างเล็กสำหรับดุษฎีนิพนธ์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่าฮะถ้างั้นก็แปลว่าตัวนี้ทำกรอบแล้วก็ใส่ในนี้เข้าไป เสร็จแล้วตัวนี้ทำเป็นกรอบแล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปให้มันน่าดูหน่อยหลังจากนี้ประโยชน์ที่เขาว่าจะได้เราก็จะเป็นบทที่สามใช่ไหมใช่ไหมอาจารย์โอ๊ย
บทที่สองก็
เอาบทที่สาม
เป็น topic ที่เราคุยกันใช่ไหมคะอาจจะพูดถึงแล้วก็
อ่า
นาพูดเกริ่นเองอ่ะพูดเกริ่นเองแต่ว่านำเสนอหนึ่งเฟรมก็ได้ค่ะนำเสนอหนึ่งเฟรมที่แบบบทที่สองมีรายละเอียดอะไรบ้างแล้วก็เป็นกรอบแนวคิดการวิจัยต่อ
อืม ถัดจากตัวนี้ใช่ไหม ต่อจากตัวนี้นะต่อจากตัวนี้ไหมหรือว่าก่อนตัวนี้
ก็ อ่ะ หลังจากตัวเนี้ย
หลังจากตัวนี้
อ่า
ตัว ขั้นตอนการ
คืออย่างนี้อาจารย์
วิจัย
กรอบแนวคิดอะมันจะอยู่ในบทที่สองสมมติว่าประโยชน์ที่ได้รับจะอยู่ในบทที่หนึ่ง
อืม
แล้วอาจารย์ก็ต้องนิยามศัพท์เฉพาะเพิ่มเฟรมของนิยามศัพท์เฉพาะลงไปเพราะว่า
อืม
ไม่มีบางคนอาจจะไม่รู้จักแซนโพนตาบางคนอาจจะไม่รู้จักประเพณีที่อยากจะอนุรักษ์วัฒนธรรมของจังหวัดสุรินทร์อะไรเงี้ย keyword พวกต่างๆเหล่านี้ก็มีอยู่ในเอกสารเราแล้วเราอาจจะต้องเอาแค่หัวข้อมาแล้วก็พูดอธิบายเองนะฮะ
อืมอืม อืม
ไม่ต้องเป็นความหมายของทุกตัวก็ได้แต่ว่าเราเลือกเอานิยามที่แบบ คิดว่าคนอื่นเขาอ่านแล้วจะค่อนข้างไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยก็มาพูดเนาะ
อืม
แล้วก็พอจบประโยชน์ที่ได้รับใช่ไหมคะอาจารย์ก็ขึ้นบทที่สองเอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องแล้วก็เริ่มเป็นกรอบแนวคิด แล้วหลังจากนั้นก็บทที่สามอาจารย์ก็เริ่มต้นตั้งแต่ ระยะการดำเนินการทั้งสี่ระยะ
ใช่ตัวนั้น
ตามเอกสารที่อาจารย์เขียนนะก็จบได้
อืมระยะที่หนึ่งระยะที่สองระยะที่สามระยะที่สี่
ประมาณนั้น ใช่
แล้วก็กราบขอบคุณท่านผู้ทรงคุณวุฒิ
ใช่ใช่ใช่ขอบคุณยังไม่ต้องขอบคุณก็คล้ายๆเชิญให้ท่าน
อ่า
เสนอแนะความคิดเห็นแล้วก็พอท่านวิพากษ์เสร็จปุ๊บแล้วก็ค่อยขอบคุณนี่ก็เป็นน่าจะ ประมาณอย่างนี้
อืมแต่